ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะวันนี้นะครับพามาดูงานช่างออสนะครับช่างออสนะครับก็ ผู้รับเหมาที่กำแพงเพชรนะครับก็รับเหมางานต่อเติมงานเล็กงานใหญ่รับหมดแหละนะครับงานใหญ่บักเอฟก็เอานะครับงานเล็กงานทำรั้วนะครับวันนี้จะพามาดูวิธีการ ทำรั้วแล้วก็เท เขาเรียกอะไรกันเปื้อนนะครับเทออกมาประมาณหนึ่งเมตรนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่ ช่างออสทำนะครับว่าเขาทำอย่างไรนะครับข้างในก็แล้วกันนะครับตรงนี้ยังตรงนี้ยังตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่ได้ ทำทำทำคานนะครับพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆนะครับก็วิธีการนะครับช่างช่างออสนะครับก็ทำคานเอาไว้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับทำคานแบบนี้นะครับก็ช่างออสบอกว่าแบบนี้แข็งแรงแน่นดีนะครับทำ แบบนี้นะครับจะทำให้การเทนะครับเป็นชิ้นเดียวกันนะครับกับผนังนะครับดูพี่นุ้ยดูด้านผนังนะครับช่างออสได้ทำการเสียบเหล็กด้วยนะครับช่างออส
ครับผม
นี่อันนี้อันนี้เสียบทำไมเนี่ย
เสียบเออยึดเหล็กกันมันทรุดครับ
กันกัน
กันพื้นมันทรุด
อ่าเวลาที่เรา
ใช่
เห็นบ้านทั่วไปที่เขาเทพื้นออกมาขนาดนี้มันจะบีออกใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าถ้าเราไม่เสียบมันจะแตกข้าง
มัน อ๋อมันแตกข้างแล้วคราวนี้จะเป็นที่อยู่มด
ใช่ ใช่มดปวก
มดปวกโอเคนะครับมดปวกแมงสาบอะไรก็ลงได้แหละ
ใช่ลงได้หมด
เผลอมีงูด้วยนะ
อ่า
มันลงก็ปล่อยมันเนาะ
เออ
นี่แต่อันนี้ไม่ไม่อ้าแน่
ไม่อ่านแน่
นะครับเพราะว่าช่าง
เดี๋ยวมีไวเมดวางอีกครับ
ไวเมดอ๋อตะแกรงนะครับไวเมดนี่คือตะแกรงนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ประมาณว่า เชื่อมต่อกับคานตัวนี้เลย
ใช่ เดี๋ยวเรามัดติดล็อกกับคานเลย เนี่ยเดี๋ยวมีคานซอยอีก
อ๋อ
เดี๋ยวมีคานซอย
นะครับก็มีคานซอยนะครับคานซอยก็คือคานพี่นุ้ย คานซอยก็คือคานดึงเสานี่แหละเหมือนสเตย์นะครับก็จะทำให้แข็งแรงกว่านะครับถ้าไม่ทำคานแบบนี้นะครับโดยมากจะห้อย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ห้อยหงายท้องหงายท้อง
ห้อย ห้อยแล้วก็บินะครับก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นชิ้นเดียวกันใช่ไหมช่างออส
ใช่
แบบนี้แข็งแรงเลย
ใช่ครับ
นะครับ ลักษณะแบบนี้ทำเอ่อประมาณกี่วันเสร็จครับ
ก็ไม่เกินห้าวันนะครับ วันนี้เพิ่งวันที่สอง
วันนี้นะ
พรุ่งนี้จะเทแล้วครับ
นี่นะครับก็ช่างออสบอกว่าง่ายๆเลยไม่ได้ยากด้วยนะครับก็วิธีการทำแค่ทำให้เอ่อลักษณะแบบนี้แข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับก็ดึงดึงเสาเหมือนสเตย์ใช่ไหมช่างออส
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้นะครับจะยึดติดเป็นเป็นช่วงช่วงแค่นี้เลยประมาณกี่เซนครับ
ใช่ นี่ก็ประมาณเจ็ดสิบมั้งเนี่ยเจ็ดสิบเซน
ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะครับช่วงช่วงระหว่างที่เขาเอ่อเอาเหล็กไว้ยึดกับตัวบ้านใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ลักษณะนี้นะครับช่างออสบอกว่าเวลาทำรั้วใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
เทคนิคดีๆนะครับทำยังไงช่างออสทำรั้วติดที่คนอื่นทำยังไง
ต้องให้ห่างกับ จากรั้วประมาณสักสามสิบเซนสี่สิบเซนครับ
ห่างจากเขต
ใช่ครับ เดี๋ยวมีปัญหา
อ่าเพราะ ห่างเลยนะครับบอกว่า สามสิบสี่สิบ เซนคราวนี้ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
นะครับก็ข้างบ้านก็ไม่ว่าแหละนะครับเพราะว่าเราทำในที่เรานะครับ
ใช่
เราก็สบายใจด้วยนะครับ
เอาแล้วถ้าเกิด ข้างบ้านมาต่อรั้วเราอะ
ก็ได้ก็ไม่มีปัญหาก็คือเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วไงเขาก็ทำทำของเขาเข้าใจไหมพี่นุ้ย
อ่า
ที่ที่ใครที่มันนะครับอันนี้เราไม่ได้
ถ้าเราเลยเขตแล้วมันสบายใจไม่ไม่มีปัญหา
ใช่ถ้าถ้าอย่างหมุดอยู่นี่นะครับทำบนหมุดมีปัญหาเลย
โอ้โห แน่นอน
ใช่ไหมช่าง
<laughs> ใช่
นะครับอันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอามาฝาก เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมที่ไม่รู้กันแล้วกันนะครับก็อันนี้ช่างออสนะครับจะต้องปูไวเมดนะครับเดี๋ยวแค่แงจะพาไปดูไวเมดนะครับไวเมดที่ดีนะครับจะต้องไม่เป็นสนิมก็แล้วกัน นะครับก็ช่างออส
ครับผม
มี เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมถ้าเขาอยากให้ช่างออสไปทำ ต่อเติม renovate บ้านอะไรงี้ไปได้หมดใช่ไหม
ไปได้หมด
ยกบ้านทั้งหลัง
ได้ครับ
ทำได้เลยนะ
ได้เลย
โอเคฝากเบอร์โทรให้หน่อยครับ
ศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่ศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกครับ
นี่นะครับผมพูดไวนะครับฟังไม่ทันกอนะครับกออีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
เขาไม่ได้เรียกกอ
ฮะ ไม่ได้เรียกกอเหรอเออ
เขาเรียกย้อน
เออไม่มีกอนี่หว่าเนาะโอเคนะครับไปดูไวเมดกันนะครับว่าเป็นยังไง
ย้อน
ก็นี่นะครับเหล็กไวเมดนะครับ ดีๆจริงๆต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นสนิมนะครับก็ช่างออสบอกว่าไม่เอามาแหละนะครับ
ไม่เอาครับ
เหล็กทุกเส้นนะครับถ้าเป็นสนิมช่างออสก็ไม่เอานะครับนี่ดูพี่นุ้ยดูโครงนะครับอันนี้เป็นเหล็กประมาณเหล็กสเตย์ใช่ไหมช่าง
ใช่ใช่
นะครับผมก็อันนี้เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแค่แงะเอามาฝากก็แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ